ลูกครึ่งพูดไทยคำนี้ได้น้องเลอาลูกสาวของไอซ์ อภิษฎาเซอร์ไพรส์พูดไทยได้แล้ว เป็นอีกหนึ่งทายาทดาราดังที่แววความสวยมาตั้งแต่เด็กและพัฒนาการดีมากๆสำหรับน้องเลอาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของไอซ์ อภิษฎา เราจะเห็นความสวยความน่ารักสดใสของน้องเลอาบ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลทำให้พี่ๆแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศต่างตกหลุมรักกันแบบเต็มๆ ล่าสุดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวไอซ์โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่คุณแม่ภูมิใจแบบสุดๆ เมื่อน้องเลอานับเลขได้เป็นภาษาไทยแล้ว โดยระบุข้อความบอกว่าภาษาไทยหนูก็ได้นะ อยู่ดีวันดีก็นับเป็นภาษาไทยขึ้นมาเซอร์ไพรส์แม่มากไม่คิดว่าท่องไทยได้ด้วย อยากบอกว่าถ้าเราอ่านเล่นการ์ตูนกับเขาไปเรื่อยๆ ไม่คิดว่าเขาจะรู้เรื่อง แต่จริงๆแล้วเขาก็รู้เรื่องนะ วันหนึ่งที่เขาสามารถพูดได้แล้วเขาก็จะพูดเอง งานนี้ทำเอาแฟนคลับคอมเมนต์ชมกันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ โอ้โห น้องเลอาน่ารักมากเลย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรลงไป แต่ถ้าเราสื่อสารอะไรกับน้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้องก็จะจำ เมื่อเขาโตขึ้นแล้วพูดได้เขาจะรู้หมดเลยค่ะ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะอึ้งเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของเด็กๆนะคะ ก็เป็นความน่ารักของธรรมชาตินะคะ น้องจะมีพัฒนาการที่วิเศษมากๆเลยค่ะ น้องเลอาจะน่ารักขนาดไหนเราไปชมภาพของน้องกันเลยนะคะ